คุณสุวณีทักทายพี่สุวณีใจช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวิตใช่ไหมคะท่อนกับอ่านมาเป็นนะคะขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีครับคน นะคะเก้าดวงตาเก้าดวงใจนะคะเก้าดวงตาหวานหวานค่ะ แล้วก็อีก6ท่านนะคะ ที่บอทักกระทักดีพี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็สวัสดี คุณบรรไซ สวัสดีค่ะ สวัสดีป๋าบัญชาเนื้อเพิ่นหลายหลายค่ะ แต่มองพี่ไปนะคะ ดกอยู่เนาะค่ะเนาะพี่ยุพินนะคะ ดกอยู่เนาะค่ะ แต่หางลูกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะค่ะพี่เนาะ สิปลีน่าก็ไหว้ค่ะพี่สาวไหว้พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลนะคะ พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็สวัสดีจ้า คุณสมพักนกน้ำสุดยอดเลยค่ะ พี่น้ำใจนะคะ เงินน้ำใจเอื้อเพื่อเพื่อแผ่เนาะค่ะเนาะ เช่นกันค่ะเช่นเดียวกันค่ะ พี่วงเดือนก็เช่นเดียวขอบคุณค่ะ พี่ยาเฮลีน่าก็ขอจับมือด้วยค่ะ ตอบกลับยายพงนะคะ ขอจับมือด้วยค่ะเปิดจ้าเหมือนเดิมจ้าคุณยาอ๋อเอาชั่วโมงหนึ่งเหมือนเดิมโอเคค่ะ รับทราบน้อง ทอนคนมาตัดหน้าเพราะ เห็ดโคนด้วยกันใช่ไหมคะพี่ วิ่งคุณใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะพออยู่ในห้องไหลของทอนกับมีสองพี่ยุพินนะคะ พี่ยาฮินีน่าก็ทักทายค่ะ ทักทายยายพงพี่สำลิดสำนานกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อย คนสวยเขากล่องกับน้องเมื่อใดค่ะ <laughs> พี่ยาก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกับสู่ของไหลของน้องค่ะ บรรไซบุตรนามป่าชัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่ยุพินเก็บเห็ดเลยนะคะ เห็ดโคนออกเนาะค่ะทางนั้นก็ดีใจเด้อค่ะ ทอนก็อย่าเก็บอย่าเก็บนะคะ ขาใหญ่ๆเนาะค่ะจีบหวานๆเลยค่ะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ พี่ๆทุกคนใจดีทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ของทอนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ช้ากว่าหนูนิดนึงค่ะใช่ไหม <laughs> พี่ยายลีน่านะคะ แม่อุทยาน คำอวยพรพี่อุทยานนะคะ น่ารักมากเลยค่ะท่อนกันยังคิดบ่ได้ด้วยค่ะจักสิเอาคำใดเนาะค่ะค่ะ ถาแล้วนาง2 ชั่วโมงนะคะท่อนกับบ่รู้จักสิเว้าหยังเนาะค่ะเนาะ สิเว้ายาวไปเรื่อยๆท่อนค่ะ เว้าก็บ่เป็นเนาะค่ะเนาะคำว่าสิเว้านอกกันนะคะ พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะ คุณทวี สวัสดี คุณลุงทวีนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนค่ะหมื่นมีแต่สาวๆเนาะค่ะ มีหนุ่มคนเดียวนะคะ มาจากเกาะสมุยเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะ นะละมุดกะโอ้ยต้นหน่อยๆค่ะเป็นลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ สดชื่นแจ่มใสค่ะ ตอบกับคุณลุงทวีนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ พี่ยาอันโมเมนต์ว่าคือน่านหายแท้เนาะร้องเพลงรอบเดียวค่ะนี่นะคะ อันท่อนก็เห็นของหวานๆค่ะ ไปจีบน้ำก็เป็นไปอีกค่ะต้องตอบกับพี่วงเดือนนะคะ พี่สมบัติร่วมคำก็สวัสดีค่ะ คุณวงเดือน สวัสดีพี่วงเดือนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ พี่ยาเฮลีน่าก็สบายดีมีสุขค่ะน้อง ตอบกับพี่อุทยานพาประจงนะคะค่ะยินดีต้อนรับนะคะกับสู่ของไหลของน้องค่ะ บรรทรายบุตรนามป่าชัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เปิดบ้านแล้วค่ะฮัลโหลสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ของไหลของทอนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ ทุกคนพี่ยาเฮลีน่านะคะ พี่สมพักก็สวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ของไหลโชคดีมีใจนะคะกำลังใจจากพี่สาวคนสวย ทอนค่ะ เบิ่งนาฬิกาอีกก่อนนะคะ ของไหลของน้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เขามาน้องไม่ได้ไปหาเลยตอนเช้าเนาะค่ะไม่เป็นไรนะคะ มีหลายวันอยู่เนาะค่ะ คุณลุงคะพี่ยายเอลีน่าก็โชคครับ คุณสมบัติร่วมคำสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่หนูละวันไม่ทันแล้วค่ะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณสำนาวสวัสดีค่ะ คุณเป็นน้ำพันเพิ่นก็ได้นะคะ พี่เนี่ยบ้านท่อนลูกซำนี่นะคะ แต่อยู่นี่บ่มีค่ะ ท่อนค่ะมากินค่ะ เพราะว่าวันชัยบุตรนามนะคะป่าชัยก็ ทักทายพี่ยุพินนะคะ พี่ยาเฮลีน่าก็พี่สำลีเปิดบ้านนะคะ พี่ๆทุกคนเราไปถึงจุดหมายกันทุกคนนะคะ บางคนก็ยังมาถึงเนาะค่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ เด้อเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ คุณสำนาว พี่สมบัติร่วมคำสวัสดีค่ะ คุณทรสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ยาเฮลีน่าก็สวัสดีจ้าสวัสดีคุณสำเนานะคะ พี่สมบัติก็ น้องค่ะเอาแค่32 นาทีนะคะ ทุกคนยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะแต่บ้านพี่คนหนึ่งนะคะ คนมาหลาย ๆ พี่ก็เอาสมมติพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณยุพินศักดิ์เสรีกูล คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่สำลิดนะคะยายพงก็พี่สำลีทักทายพี่สำลีสำนานนะคะทักทายสบายดีนะคะ เขามาทักน้องกันหลายคนแล้วนะคะท่อนก็เห็นสามดวงตานะคะ ไม่เป็นไรพ่อแม่พี่น้อง รอบห้องหกดวงตา ใช่ไหมคะ ไปเลยหวานหวานเลยค่ะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ พี่ๆทุกคนใจดีทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วกันนะคะ พี่ยายลีน่าก็สุดยอดค่ะพี่ตอบกับพี่ยุพินนะคะ สุดยอดเลยค่ะ น้องทอนพี่ใช้โทรศัพท์กอดดีพี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็สวัสดี คุณบรรไซ สวัสดีค่ะ สวัสดีป๋าบัญชารับค่ะเข้าสู่ของไหลนะคะเชิญเข้ากล้องหน่อยบ่ให้เข่าค่ะ คนสวยเข้ากับคนขี้เหร่ไม่ได้ แม่มาส่งกำลังใจยังครับ คุณลุงทวีนะคะ รอทานมื้อเที่ยงค่ะ น้องโคเยอะมากค่ะใช่ไหมคะพี่ขอบคุณนะคะ ท่อนเข้าไปบ้านหลังไหนคะพี่สำลีสำนานก็ขอบคุณนะคะ คุณอุทยานตอบกับพี่อุทยานพาประจงนะคะ ขอบคุณนะคะทีแล้วนะคะ ทุกคน พี่ขอตัวก่อนนะคะโชคดีค่ะพี่ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่อุทยานพาประจงครับ น้องเฮลีนาแพ็คครับทักทายพี่ยายเฮลีนาแพ็คนะคะ คุณสำนาวเทพดูสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณสวัสดีค่ะ คุณสำลิดค่ะ พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็ทักทายพี่สำลิดสำนานนะคะ พี่สำลิดก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินกองศิลป์ พี่ยายเฮลีน่าก็สวัสดีจ้าแม่โต้งแม่ต้อม สวัสดีแม่โต้งแม่ต้อมนะคะ ร้อนจ้าใช่ไหมคะพี่ทางนู้นร้อนใช่ไหมสวัสดีทักทายจ้าทักทาย แม่โต้งแม่ต้อมก็สวัสดีคุณสวิทนะคะแม่โต้งแม่ต้อม สวัสดีตอนสั่งบนเนาะค่ะเพิ่นก็แวบออกแวบเขาค่ะนะเพราะว่าคุณการเสื่อมต่อเพิ่นก็มาหาท่อนตลอดเนาะค่ะเนาะท่อนก็บอกแล้วว่า อย่าคิดหอดท่าแม่สำลีตอบกับพี่สำลีสำนานนะคะ <coughs> โอ้ยกินหลายกับเป็นนั่นนี่เนาะครับสวัสดีทักทายครับ สุขภาพแข็งแรงจ้าตอบกับพี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยายหน้าก็หกดวงใจจ้าหกดวงตามันหวานขอบคุณนะคะ พี่ขอบหน้านะคะทักทายพี่ยายลีน่าค่ะ <coughs> พี่สมภาก็สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ยายเฮเลน่านะคะ ทักทายพี่ยายเฮเลน่าค่ะเซตน้ำหมากอีกเที่ยงครับ คุณลุงทวีนะคะ รอทานมื้อเที่ยงค่ะ น้องโคเยอะมากค่ะใช่ไหมคะพี่ขอบคุณนะคะ ท่อนเข้าไปบ้านหลังไหนกันนะคะ กำลังใจจากพี่ๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> ดวงตาหวานๆนะคะ ตอนนี้ท่อนก็เห็นสีดวงตาสีดวงใจนะคะ ขึ้นสายอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกำลังเก็บเห็ดโคนอยู่นะคะเนาะรอพี่ด้วยยุพินจะไปเก็บเห็ดด้วยจ้า ใช่ไหมคะพี่รอด้วยรอพองนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณวิทย์ใช่ไหมคะคุณสวิทย์ใช่ไหมท่อนกับอานมาเป็นนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงจ้า ตอบกับพี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยายหน้าก็หกดวงใจจ้าหกดวงตามันหวานขอบคุณนะคะ พี่ก็อยู่ดีมีแห้งจ้าน้องทอนขอบคุณค่ะพี่สาธุขอให้สมพรปากนะคะ ขอบคุณค่ะพี่พี่สำลีสำนานก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินศักดิ์ศรีกูลโมงแหละค่ะ9 โมงกลัวๆแหละค่ะท่อนกระดังกินขาวนะคะน้ำพริกแต่เมื่อคืนแหละค่ะมากิน <laughs> กินกับผักดองค่ะ กินก้อมแก้มไปก็พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณยุพินศักดิ์เสรีกูล คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่สำลิดนะคะยายพงก็สัญชัยบุตรนามนะคะป่าชัยก็ ทักทายพี่ยุพินนะคะ พี่ยาเฮลีน่าก็พี่สำลีเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ กำลังสีสลาดไปนิดนึงท่อนคดีเนาะค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเดินไม่หยุดนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปถึงสุวนีก็สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่โต้งแม่ต้อมนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณสุวนีสวัสดีพี่สุวนีนะคะแม่โต้งแม่ต้อมก็สุขสวัสดีท่อนก็เอา32นาทีนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณทั้ง8ดวงตา8ดวงใจนะคะ อีก5ท่าน มันเพิ่นยืนมองท่อนยายพงก็สวัสดีจ้า สวัสดีเช่นกันนะคะ ลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณยุพินครับทักทายพี่ยุพินศักดิ์ศิริค่ะ ถาแล้วนาง2 ชั่วโมงนะคะท่อนกับบรูจักสิเว้าหยังเนาะค่ะเนาะ สิเว้ายาวไปเรื่อยๆท่อนค่ะ เว้ากับบ่เป็นเนาะค่ะเนาะข้ามาสิเว้านอกค่ะ